ทำอาหารจีนกันบ้างดีกว่า อาหารจีนมีอะไรบ้างทายมาติ๊กตอกติ๊กตอกเป็นเมนูที่มีไส้และทุกคนต้องรู้จักต้องเคยกินแน่นอน ขั้นตอนแรกก็มาทำตัวไส้กันก่อน ไส้อันนี้ก็จะเป็นหมูสับปรุงรส ใส่หมูสับกุ้งสับมันหมู แล้วก็ใส่ซอสปรุงรสลงไป ที่สำคัญเลยนะ ต้องใส่พริกไทยเยอะๆเลยเมนูนี้ พอได้ไส้แล้วก็เอาตัวไส้มาห่อกับแป้ง รู้ยังเนี่ยว่าทำเมนูอะไรมีแป้งมีไส้แล้วก็ห่อแบบจับจีบแบบนี้เลย พับจีบไปเรื่อยๆ เน้นความสวยงามนะ แต่ว่ารอบนี้มันไม่สวยเลย เพราะว่าเราไปต่อเล็บมา เดี๋ยวรอบหน้าจะไปเอาเล็บออกแล้วก็ทำซาลาเปาใหม่ อ้าวเฉลยแล้วนะว่าเป็นเมนูซาลาเปา ขั้นตอนจับจีบถ้าไม่สวยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไปแต่งนอกรอบได้ เสร็จแล้วก็จะได้ซาลาเปาน่ารักแบบนี้ ตอนนี้น้องยังไม่สุกเราจะต้องใส่เข่งแล้วก็เอาไปนึ่งให้น้องสุกก่อน ขนาดลูกก็ไม่เท่ากันเลย อีกอันนึงเล็กจิ๋วอีกอันนึงใหญ่ใส่เข่งไม่ลง เอาซาลาเปาที่สุกแล้วไปเสิร์ฟคุณลูกค้ากันดีกว่า ซาลาเปาไส้หมูแรงค่ะ อ่ะ อุ้ย